เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่พริกลงไปค่ะ กระเทียมพริก 9 เม็ดกระเทียม 2 กีบนะคะ ที่เห็นเปื้อนๆนี้คือรัชนีตำถั่วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บผงชูรสน้ำตาลทรายจ้ะ เนี่ย <laughs> สลับกัน แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ เพื่อที่จะบี้น้ำตาลปี๊บให้เขาละลายนะคะ บี้บี้บี้เสร็จเรียบร้อยตามด้วยมะเขือเทศค่ะ วันนี้ใส่มะเขือเทศลงไป 5 ลูกจ้ะ ขนาดนั้นเชียร์ ใส่มะเขือเทศเสร็จลงเรียบร้อยเนาะลิ้นพันกัน ก็บี้อีกเช่นเคยอะบี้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 ให้เขาแบบน้ำออกมาเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เนาะมะนาว 1 ลูกค่ะ มะนาวที่บ้านป้าค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เยอะมากค่ะ ดกมากพี่น้องเอ๋ย ดกจนไม่รู้จะดกยังไงนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ปลาร้า2 ทัพพีค่ะ สูตรเราเองจ้ะ1 ถึง 2 ทัพพี1 ทัพพีครึ่งถึง2 ทัพพีประมาณนี้ชิมรสโอเคเรียบร้อย ใส่ถั่วฝักยาวที่ตำไว้แล้วใส่ลงไปจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินอีกแล้ววันนี้
วันนี้กิน ตำถั่วเนาะ นี่ก็ของเครื่องเคียงกากไก่นั่นแหละลูกชิ้นไข่ ผัดถั่วตั้งแต่เมื่อเช้า
ตับเหรอ
อันนี้จักแล้วอะไร ไม่ เห็นดำๆว่าตับ คนหลังกล่องอะไร
ตำถั่วไข่ต้ม ข้าวเหนียว
อืม
คืออะไร อะไร
เนี่ย
ผัดถั่ว
เนี่ยมาใกล้
ตำถั่วผัดถั่ว เงี้ยวเงี้ยวแมวกระดาษเนาะ ฮอทดอก เหมือนตำถาด มีเครื่องเคียงแต่ไม่มีผัก เราชัวเป็นผักเลยเหรอ ตำยังไงก็อร่อยเพราะว่าปลาร้าเขาอร่อย ในโคราชตรงไหนมีสเต็กขาย รู้ไหม
ลุงหยิก
ว่าเราจะไปซื้อกล่อง
พูดนี่เหรอ
ยังไม่รู้
อะไร มีอะไรขายนะ
สเต็ก
สเต็กทำไม
อยากกิน
แซ่บๆโอ้ยแซ่บจริงๆพี่น้องเลย
ซื้อน้ำสเต็กมาพอแล้ว พอหมูวันนั้นอร่อยอยู่
ก็ซื้อยังไงมาสเต็ก
บิ๊กทรงบิ๊กซี
นี่เหรอ
มีรสครับ
อยากกินสลัดด้วย
มีอยู่แล้วน้ำหลับสเต็ก
แล้วก็มาย่างเหรอหมู แล้วก็ใส่น้ำ
มันก็อย่างอย่างนั้นเหรอ แล้วเราก็อบเลยย่างเลย
อ่ะแล้วคลิปหน้าน่าจะเป็นสเต็กหรือเปล่าเดี๋ยวศึกษาก่อนทำไงฮะ มันมีขายเปล่า
เสียงหนังไอ้ภูมันโคตรน่ากลัว
คืออะไรทั้งหนังนี่ปูดูเหรอ
อืม
ยังเซลอยู่ดูว่าดูต้มยำกุ้ง3 วันไม่จบเลยปู
ดูทุกตอนเนาะ
ดูว่า3 นาที
ตอนมันดูผักสงนะ
อยากกินชาไทย
ไม่ได้ เธอลดน้ำหนัก
ไม่เกี่ยว มันไม่ได้บ่นว่าเรื่องไหน
ถ้าทางเราจะลดไม่ได้น้ำหนัก ห้ามตัวเองไม่ได้ กินปลา โอ้จานเมื่อวะ
มันจะซื้อกากหมูมาบ้างซื้อมาจากกากไก่
เคยซื้อมาแล้วไงกว่าจะหมดก็เลยว่ะสงสัยเขาจะไม่ชอบ
มันชอบอะไร
อะไร
กับหมู ก็ซื้อมาแล้วนะว่าแล้ว ก็ร้อยคนถามอ่ะ คือมันซื้อมามัน นานกว่าจะหมด
หัวใหญ่พูด
อืม
แล้วซื้อมา20 บาทบ้าง
อืม
ต้องไปพูดแต่อาชีพ
ซื้อมาเยอะกับบนไว้เนาะ
มีแต่หนังจริงแต่ว่าที่มันไม่แข็งอะ
มันก็ไม่ไหวเลย
กรอบๆอะ
กากหมู
มันแคบหมูเขาเรียกแคบหมู
กับโจ๊กเหรอ
เออ
เขาเรียกแคบ กากหมูมันต้องมีหนังมีเนื้อ
แม่ก็ชอบซื้อมากันนั่นปะ อุ้ยมันอร่อยจริงนะกาไก่ แล้วเมื่อเช้าซื้อไก่มาจิ้มก็ลาบ แค่นี้ก็ กินได้แล้ว
อืม
เพราะ
เฮ้ย
กินน้ำถั่วก็ทำให้อิ่มได้ไง
อิ่มไหมอ่ะ
เยอะอยู่
กินเอาเขา
อืม โอ้ย
ครับ
แบบจบก่อนเนาะแต่ไงก็หมด บ๊ายบายค่ะ